สวัสดีครับ อ๋อ เปล่าครับไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เป็นไรครับเอ๋ยโอเค นี่เพราะแฮชแท็ก10จีนใช่ไหมเป็นห่วงเอ๋ยนะ อ๋อ ไม่ใช่เลยครับไม่ใช่เรื่องนั้นเลย คือ เรื่องในทวิตเตอร์ครับแฮชแท็ก10จีน ที่มีคนไปทวีตด่าพี่จีนกับนับสิบ เอ่ยว่า อย่าไปทวีตด่าพี่จีนเลยนะครับ เพราะพี่จีนเป็นพี่ที่เอ๋ยรักแล้วก็ชื่นชมมาก จริงๆเรื่องมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ เอ๋ยว่าเราอย่าตัดสินเพียงภาพไม่กี่ภาพดีกว่าครับ จริงๆแล้วอะ ถ้าสองคนนั้นเขาจะมีโมเมนต์อะไรกันน่ะ เอ๋ยก็ไม่ว่านะครับ แต่พอเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้แล้วอะ เอ๋ยไม่สบายใจเลย แล้วพอมันเป็นแบบนี้มันไม่ดีกับใครเลย เพราะจริงๆแล้วอะ ตัวเอ๋ยเอง พี่จีนแล้วก็นับสิบ เราสามคนรักกันดี สรุปนับสิบกับจีนนี่เป็นอะไรกัน คือ เอ๋ยก็ไม่รู้จริงๆ เพราะเอ๋ยไม่ใช่สองคนนั้น แล้วเอ๋ยว่าเอ๋ยก็ไม่มี สิทธิ์ไปยุ่งเรื่องของสองคนนั้นด้วย จริงๆแล้วถ้าสองคนนั้นน่ะเราจะมีโมเมนต์อะไรกันน่ะ เอ๋ยก็ไม่ติดนะครับ แต่เอ๋ยขอแค่ อย่าลืมสิบเอ๋ย เราอยู่เป็นกำลังใจให้เอ๋ยแบบนี้ต่อไปนะครับ